กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาแล้วก็ลุงข้างบ้านด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลื่อนขั้นนะครับที่เข้ามาใหม่นะโอเคทุกคน เป็นไงกันบ้างครับผมเลื่อนขั้นอันนี้ก็เป็นเลื่อนขั้นเอ่อประมาณมาเฟียว่าทุกคนมาเฟียใช่ไหมเออเฮ้อโอเคทุกคนก็อันนี้ผมก็เลื่อนขั้นมันก็มีเอ่อสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับกับ หนึ่งพัน เพชรนะ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยเราก็จะได้อ่าห้าสิบขั้นไปเลยนะครับเห็นบ้านคือลดลดอยู่ครึ่งนึงนะครับเนี่ยปะสี่แปดเปอร์เลยนะครับก็ถ้าใครที่แบบเออไม่มีเวลาเก็บก็น่าจะเอาวันนี้นะ ไวแต่ผมมีอันนี้ครับผมเอาธรรมดาของผมเอาเป็นธรรมดานะโอเคครับเรามาไล่ดูกันดีกว่านะครับนี่ก็มาถึงพอเลื่อนขั้นเรียบร้อยก็จะได้รถเลยนะครับเป็นเอ่อ skin รถนะโอเคเดี๋ยวผมไปรับนะก็เลื่อนเลื่อนไล่ไล่มานะครับนี่ก็จะเป็นเอ่อ skin ปืนนะครับนี่ ยู เอ็ม พี แล้วก็มีชุดนะครับเป็นเสื้อนะครับนะแล้วก็มีอันนี้เป็นเอ่อสัญลักษณ์ปะ เออแถบอันนี้เป็นแถบแถบชื่อนะอันนี้ตัวละครผู้หญิงนะครับเป็นชุดของผู้หญิงนะ นี่อย่างเท่ครับผมก็จะมีอยู่เอ่อห้าห้าอย่างนะเห็นปะ มีเสื้อกางเกงรองเท้าเอ่อผม ผมอันนี้ก็จะเอ้ยคล้ายๆไอ้นี่เลยเอ็มไออะไรนะเซเอ่อเซรามูนอ่ะทุกคน ทุกคนว่าไหมเหมือนเซรามูนเลยนะครับอันนี้นะทรงผมนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดผู้หญิงนะครับก็ไม่น่าจะพลาดนะครับดูข้างหลังดิมีออร่ามีใบประกาศจับด้วยนะเออน่าจะเป็นนักฆ่าเหรอนักฆ่าหรือมาเฟียอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนโอเคแล้วก็เอ่อกล่องนะครับมีกินกระบองครับผม นี่กระบอง อันนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่อสกีบอร์ดนะครับเออบอร์ดนะ ก็เท่ดีนะทุกคนอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรอะตังเหรอหรือใบประกาศจับ นี่จับตายด้วยนะทุกคนโอเคครับผมไล่มาเรื่อยๆนะนี่ก็จะประมาณนี้อันนี้คือระเบิดนะทุกคนเป็นระเบิดเป็นขวดเหล้าเหรอ ขวดเหล้าขวดเบียร์ จอมโจรฆ่าหัวนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเอ่อกล่องดวงใจนะครับกล่องดวงดวงใจ ถัดมาครับนี่เลื่อนมาเรื่อยๆกระเป๋าอันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋านะเวลหนึ่งเวลสองเวลสามครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ยก็เท่ดีนะทุกคนดูดิเฟี้ยวดีนะไงเท่ปะอย่าลืมไปเลื่อนขั้นกันนะครับแค่สี่ร้อยห้าสิบเพชรเองครับผมไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับผมชุดผู้ชายนะทรงผมนี่คล้ายๆ เอ่อถ้าทรงผมเนี่ยใครดูดีๆเนี่ยจะคล้ายๆราชาหล่อเท่มากเลย เห็นปะเออทรงผมแบบเนี้ยอืมใช่เลยครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ โอ้โห อย่างเท่ครับผม เพราะเงี้ยแหละผมเลยรีบเลื่อนขั้นนะครับ มาปุ๊บเลื่อนขั้นปั๊บเลยครับผม นี่ของผมนี่ใช่เลยครับ แต่ต้มหูใหญ่ไปไหม มีข้างเดียวด้วยนะต้มหู แต่ว่าใหญ่ไป ผมว่าของผมเนี่ยมันเท่นะทุกคน แต่ถ้าไม่มีต้มหูนี่จะน่าจะดีกว่านะ มันไม่ balance กันนะทุกคน นะ ต้มหูน้อยๆก็ได้ จะโอเคมากเลยนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคครับผมถัดมาครับผมที่ Diamond Royal นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อชุดปากีสถานนะทุกคน โอเคผมมีตั๋ว Diamond อยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ นี่ชุดก็จะประมาณนี้ก็คล้ายๆคุณชายอ่ะ เจ้าชายเหรอ เป็นชุดปากีสถานนะครับ เป็นชาวอะไรเนี่ยแหละ อืม นะ ก็จะมีเสื้อลงกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกนะครับ นี่กางเกงหมวกก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับผม ใครที่อยากได้ เอ่อ ใครเติมเนี่ยไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะทุกคน โอเคครับผม ผมมีตั๋วอยู่ ยี่สิบสองใบ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันดีกว่านะ มาดูกันว่าจะได้ไหม เอ่อ เลขลัคกี้ผมอยู่ที่แปดสิบหกนะ ได้ไหมครับ ครั้งแรกครับผม ครั้งแรก ครั้งแรกเกลือครับผม ครั้งแรกเกลือนะ รอบที่สองเกลือครับผม โอ้โห ทำใจไว้แล้ว ผมทำใจไว้แล้วว่าเกลือแน่นอนครับผม โอเค จัดเลย จัดแล้ว ยังไงครับผม ยังไง โอ้โห ไม่ ไม่น่าจะได้นะทุกคน น่าจะเกลือนะ เอ้ย ได้สกีบอร์ดทุกคน ได้บอร์ด ได้บอร์ด ได้บอร์ดถาวร ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มตรงได้ของถาวรเนี่ยแหละทุกคน ถ้าไม่ได้ของถาวรก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเค เลขลัคกี้ผมเก้าเก้าแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ เออเดี๋ยว อันนี้กล่อง กล่องเดียวก่อนทุกคน กล่องเดียวก่อน อือหือ ไม่ได้ครับ ร้อยหนึ่งแล้ว มา เลขลัคกี้อยู่ที่หนึ่งร้อยครับ จะได้ไหมครับ คราวนี้ เลขลัคกี้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มีทอง มีทองอันนึง โอ้โห ไอเราก็นึกว่ามันจะได้ เห็นทองอันนึง เออ ได้ ได้กางเกงผู้หญิงทุกคน เป็นกางเกงของผู้หญิงนะครับ แล้วก็แว่นอะไร เจ๊ปูเหรอ <laughs> เจ๊ปูเหรอ แว่น แว่นเจ๊ปูเหรอ ใช่เหรอ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่าเราได้กางเกงมาถาวรนะครับ นะ โอเคครับผม ก็ใครที่อยากได้ก็เข้ามาสุ่มได้นะครับ ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะครับ หนึ่ง หมุนหนึ่งครั้งก็อยู่ที่ สี่สิบ เพชรครับผม แล้วก็ สิบ ครั้งเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย เพชรเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้ม นี่ครับผม เอ ดับเบิลยู ครับผม เป็น เอ่อ เกมนะ นี่ เป็นเกมนะ เอ ดับเบิลยู ผมว่าน่า น่าจะแรนะ ว่าเป็น เอ่อ เขา เอ่อ เอามาอันนี้กันนะ ผมว่าแรแน่นอนทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะจัดเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้ก็เป็นไอเทมที่ของรางวัลนะครับ ที่เราจะได้นะครับ ก็มีจะประมาณนี้ แล้วก็กล่อง skin ปืนนะครับ ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะ ไม่เท่าไหร่นะ แต่เพชรเราอยู่ที่ หกพัน ห้าร้อยสิบสอง เพชร เอ้ย หกพันห้าสิบสอง เพชรนะครับ โอเค ก็ถือว่าเท่ดีนะทุกคน เป็น เอ ดับเบิลยู ที่ใหญ่มาก เป็น เอ ดับเบิลยู ที่กระบอกใหญ่มาก เอ่อ เอ ดับเบิลยู นี้ก็ damage บวกสองนะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะ แล้วก็อัตราในการเปลี่ยน mag เนี่ย reload อะเพิ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ mag เนี่ยลดหนึ่ง อันนี้เป็นระเบิดครับผม ระเบิดที่ว่า จี เอ็ม จี เอ็ม บอกว่า rare นะ ระเบิดอันเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีแล้ว ก็คือถ้าออกมารอบนี้ ครั้งหน้าก็น่าจะไม่เอามาแล้วนะครับ ใครที่ เอ่อ พวกแบบ หายเติมเนี่ย เก็บของ rare ๆไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดีกว่า หกพันห้าสิบสอง เพชร กี่เพชร หนึ่งร้อย เพชรแรกครับผม ได้โทเค็นหนึ่งอันเลย โอ้โห โคตรไว เฮ้ย โอ้โห ถ้า ถ้าโทเค็นมา เอาโทเค็น โทเค็น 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 โทเค็นมาห้าอันนี้มีฮา จริง มีร้องอ่ะ จริงๆ ไม่ได้ครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สุ่มต่อเลยครับผม หนึ่งร้อยเพชรแรก โอ้โห ไม่น่า ผมไม่ ไม่น่ารีบได้หรอกจริงๆ ก็คือคนมันดวงดีแล้วไง ดวงดีตาแรกไง นอกนั้นก็น่าจะเกลือกันแล้วทุกคน เกลือยาวๆครับผม โอ้โห เราจำ จำไว้นะ ผมมีอยู่ หกพันห้าสิบสอง เพชรนะ ผมจะหมดที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยว เรื่อยๆเลยทุกคน ตอนนี้เกลือเรื่อยๆเลย ไม่ใช่อะไรเรื่อยๆหรอก เกลือเรื่อยๆตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปไวๆกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปไวๆเลยนะ ตอนนี้เราขาดโทเค็นอยู่อันเดียวนะทุกคน เราได้มาอีกแล้วสองโทเค็นครับผม ตอนนี้หมดไปผมหมดไป หนึ่งพัน เพชรครับผม ได้สี่โทเค็นนะ นี่ อันนี้คือระเบิดครับผม ก็กดใช้ไปเลยนะ ก็คือ อันนี้ก็คือกระบองนะครับ กระบองนะ เอ่อ ยังไม่ ยัง ยังไม่ต้องใช้หรอก นี่ก็เป็นกระบองไม้เบสบอล เออ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค เหลืออีกอันเดียวทุกคน โอ้เดี๋ยวผมต้องใช้ ใช้อันนี้ก่อนนะครับ มา โอเค จะได้ไหมทุกคน ยี่สิบเจ็ดกล่องเหรอ ได้เก้าอัน แต่ได้เกลือนะทุกคน ไม่ได้แล้วทุกคน โอเคครับผม เอ่อ เราเหลือ ห้าพัน เพชร มา อีกแค่ลูกเดียว เราจะมาดูกันว่าจะออกที่กี่พันเพชรนะครับ ไม่ออกเลยเหรอ จะ หกร้อยเพชรแล้วนะ หกร้อยเพชรแล้วนะ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน เฮ้ย ไม่ออก โอ้โห กระเป๋าเต็มทุกคน ตอนนี้เมื่อกี้เราได้สี่เพชรตอนที่ห้าพันเพชรใช่ไหม เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่สามพัน ตอนนี้ก็ใช้ไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับ แค่ลูกเดียวนะ ไม่ออกให้ผมเลย แค่ลูกเดียวนะ ไม่ออกให้ผมเลย ใช้ไป หนึ่งพันหกร้อย เพชรแล้วทุกคน ใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค ไม่เป็นไรทุกคน เอ่อ เก็บปืนไว้ เดี๋ยวเราจะเก็บปืนไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้เป็นอันนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ ไป หมุน หมุนต่อ หมุนต่อไม่รอแล้วนะ นี่โอ้โห เลยเลยเลย เลยไปหน่อยเดียวเอง ไม่เป็นไรทุกคน เพชรเรายังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะหมุนต่อเลยแล้วกันนะครับ มันต้องได้อะมันต้องได้ เราแต่ไม่รู้จะได้ที่เท่าไหร่นะทุกคน ทำไมมันเกลืออย่างนี้ โอเคครับผม ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก หกพันห้าสิบสอง เพชร เราใช้ไป สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ โอเค สองพันเจ็ดร้อย เราก็ได้อันนี้มาเลยนะ นี่ปืนครับผม กดใช้ไปเลยครับผม โอเค อย่างเหนื่อย อันนี้ก็น่าจะต้อง นั่นแหละ โยก ต้องโยกไป เอ่อ ในอันนี้ให้หมดแล้วแหละทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะ เราไม่ได้เอาไปแลกแล้ว เพราะว่าเราได้ของมาครบแล้ว อันนี้ก็จะแลกไปที่ห้องแต่งตัวเลยนะ นี่ โห อย่างเยอะอะทุกคนดูดิ ที่เยอะนี่ก็น่าจะเป็น เอ่อ ปืนนะเนี่ย กล่องปืนนะ แล้วก็มีตั๋วไดมอนด์หน่อยนึง โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องให้ดูนะทุกคน โอ้โห อย่างเยอะ เยอะจริง อันนี้เยอะจริง เป็นยังไงล่ะ สองพันเจ็ดร้อย คุ้มๆครับผม ได้กล่องกินปืนด้วย แต่ถ้าได้ปืนในกล่องเนี่ย บอกเลย โคตรของโคตรคุ้มอะเขาเนี่ย ฮาโดเคนนะครับ ฮาโดเคน เออ ฮาโดเคนนะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม เมื่อกี้ผมลืมอัดทุกคน ก็นั่นแหละ เมื่อกี้ลืมอัด แล้วเปิดไปแล้วด้วย อันนี้ก็ อันนี้ใหม่ โอเคครับผม น่าจะได้เหมาแหละ ของผมน่าจะได้เหมาทุกคน เท่าที่ดูแล้วนะ น่าจะต้องเหมาอ่ะ เมื่อกี้เหลือ สามพันสามร้อยยี่สิบ เอ่อ ห้าสิบสอง เพชรใช่ไหม มาดูดีกว่า ว่าจะเหลือกี่เพชรทุกคน แต่ผมว่าผมได้เหมาชัวร์ๆ แต่ไอ้ชุดข้างล่างเนี่ย เนี่ย ชุดเนี้ยผมก็มีแล้วนะทุกคนเนี่ย ชุดข้างล่างเนี่ย เนี่ยผมมีแล้วนะ นี่โอเคได้ท่าทางมาแล้วทุกคน เราเหลือที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ก็ใช้ไปเยอะอยู่นะ จาก สามพัน สามพัน กว่าเพชร ใช่ไหม สามพัน หรือ สองพัน ช่างมันเถอะทุกคน โอเคครับผมมา เราใช้ท่าทางกันดีกว่าครับผม นี่ ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่ อ๋อ นี่นะครับผม คล้ายๆปล่อยพลังขึ้นเต่าเลยทุกคน เห็นปะ เออ โด เออ ได้แล้วทุกคน นี่ โอเคครับผม อันนี้ก็ห้องทดลองรับนะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการรับรางวัลนะ เห็นป่ะทุกคน จาก เก้า เพชรไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ เอ่อ ข้างในเนี่ย ชุดผมก็มีหลายชุดแล้วนะ ผมก็ไม่อยากจะ สุ่มเผื่อมันได้ ได้ เอ่อ ซ้ำกันนะทุกคน ก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ใครที่อยากได้ในนี้ก็ลองดูครับผม ใครที่อยากได้แน่นอนเนี่ยก็ไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ ถ้าหรือ หรือว่าอยากได้หมดเลยทั้งหก หกตัวเนี่ย ก็เติมไปครับผม หกพัน เพชร หกพัน เพชรจะได้แน่นอน หกตัวนี้ แน่แน่นอนจริงๆ จริงๆ ได้แน่นอนครับ หกพัน เพชร โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ เอ่อ อยู่ที่โอกาสนะครับ โอกาสในการ ถ้าใครลองเก้าเพชรแล้วได้เนี่ย มาบอกผมด้วยนะ ผมก็อยากรู้จริงๆว่าใช้ดวงหมดแล้วแน่เลย เก้าเพชรแล้วได้อะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็รางวัลอยู่ข้างล่างนะครับผม ใครที่อยากดูรางวัลนะ รางวัลอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นรางวัลทั่วไปนะครับ ก็มีท่าทางนะ ปรับแป๊ะนะ แล้วก็มุนริฟอะไรเนี่ย กางเกง มีชุด มีกล่องสกินปืนนะครับ ก็ตั๋วตาล่าอะไรต่างๆนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน